สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ สำนักสืบลับ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2016 เวลา 15:50 น.มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง พบกระสอบใบหนึ่งในร่องน้ำที่เมืองอันซัน จังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ ที่เกาะแดบูโด ด้วยความอยากรู้ เขาจึงเข้าไปเปิดดู และภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาตกใจจนล้มลง กระสอบนั้นบรรจุชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ที่ถูกแยกออกจากกัน ด้วยความตกใจ เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ ไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ และรีบจัดตั้งทีมสืบสวนทันที พบว่าผู้ตายเป็นเพศชาย ชิ้นส่วนในกระสอบเป็นช่วงล่างของร่างกาย ขาของเขามีขนาดเล็กเพียง 22 เซนติเมตร คาดว่าสูงราวๆ 160 เซนติเมตร ร่างกายยังไม่เน่าเปื่อยมากนัก จึงคาดว่าเสียชีวิตไม่นาน ทางสถานีตำรวจอันซัน จึงเริ่มค้นหาเพิ่มเติม โดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่ 900 นาย และโดรนหลายลำ 2 วันต่อมา พวกเขาพบช่วงบนของร่างกาย ในบริเวณน้ำใกล้ท่าเรือ ทางเหนือของเกาะแดบูโด ซึ่งถูกห่อในผ้าห่ม และบรรจุลงในกระสอบ และอวัยวะภายในทั้งหมดก็ถูกนำออกไป เพื่อยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบลายนิ้วมือจากนิ้วหัวแม่มือซ้ายของผู้เสียชีวิต แต่เนื่องจากลายนิ้วมือเสียหายอย่างหนัก ตำรวจจึงไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ จึงส่งลายนิ้วมือจากนิ้วชี้ข้างซ้าย ซึ่งเสียหายน้อยกว่าไปตรวจสอบ นอกจากนี้ยังจำกัดขอบเขตการสืบสวน ไปที่ผู้ชายอายุระหว่าง 17-50 ปี และทำการเปรียบเทียบในฐานข้อมูลที่มีอยู่ 19 ล้านคน ในที่สุด พวกเขาก็พบว่าผู้เสียชีวิตคือชายอายุ 40 ปี ชื่อชเวโม จากเขตยอนซู เมืองอินชอน รายงานการตรวจสอบของนิติเวชระบุว่า สาเหตุการเสียชีวิตของชเวโม เกิดจากการถูกตีอย่างรุนแรงที่ศีรษะ ร่องรอยนี้ช่วยเร่งการสืบสวนของตำรวจ พวกเขาเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบประวัติการโทรศัพท์ของชเวโม และระบุบุคคลที่เขาติดต่อบ่อยที่สุด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโจซองโฮ อายุ 30 ปี ซึ่งเป็นรูมเมทของเขา และกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ในวันที่ 5 พฤษภาคม เวลา 13:50 น.ตำรวจได้ไปตรวจสอบที่อพาร์ตเมนต์ของเชโม ในเขตยอนซู ที่นั่น พวกเขาพบร่องรอยสีแดงที่ยังไม่ถูกล้างอยู่บนผนัง เมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามโจซองโฮ เขาก็ยอมรับสารภาพถึงกระบวนการการก่อเหตุทั้งหมด อะไรคือเหตุการณ์ที่ทำให้โจซองโฮสังหารรูมเมทของเขา หลังจากถูกจับกุม โจซองโฮเล่าว่า นี่เป็นอุบัติเหตุ เนื่องจากเชโมมักจะดูถูกและสั่งโจซองโฮอยู่เสมอ เพราะมีอายุมากกว่า อีกทั้งยังด่าทอพ่อแม่ของโจซองโฮอีกด้วย โดยคดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม ถึงต้นเดือนเมษายนปี 2016 ระหว่างการทะเลาะกันอย่างรุนแรง โจซองโฮยอมรับว่าเขาได้โจมตีชเวโมขณะนอนหลับ โดยใช้ค้อนทุบศีรษะหลายครั้ง และเพื่อจัดการกับร่าง โจซองโฮนำร่างของเชโมไปไว้ในห้องน้ำ และใช้เวลา 10 วันในการพยายามแยกชิ้นส่วนร่างกาย คืนวันที่ 26 เมษายน เขาได้เช่ารถยนต์ เพื่อนำร่างกายที่แยกชิ้นส่วนแล้ว ไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากคดีนี้มีความโหดเหี้ยมมาก จึงดึงดูดความสนใจจากสาธารณชนทันที ในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2016 อัยการได้ตัดสินใจที่ไม่ธรรมดา โดยเปิดเผยตัวตนของผู้ต้องสงสัยต่อสาธารณชน เนื่องจากพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยนั้นโหดร้ายมาก ในวันที่ 7 พฤษภาคม ขณะที่โจซองโฮถูกพาตัวจากสถานีตำรวจไปยังศาลเพื่อฟังการพิจารณาคดี ใบหน้าของเขาถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนเป็นครั้งแรก เขาสวมเสื้อฮู้ด กางเกงยีน และมีหนวดเคราบนใบหน้าที่โกนไม่เกลี้ยง ทำให้คนทั่วไปต่างรู้สึกประหลาดใจ ว่าคนที่ดูซื่อๆแบบนี้ทำไมถึงลงมืออย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ โจซองโฮรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนได้ทำลงไป และรู้สึกหวาดกลัวมากระหว่างก่อเหตุ แต่ที่น่าตกใจคือ เขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับผู้เสียชีวิตเชโมเป็นเวลา 10 กว่าวัน โดยนำเชโมไปไว้ในห้องน้ำขนาดเล็ก เพียง 3.3 ตารางเมตร และเนื่องจากมีพื้นที่จำกัด เขาต้องงอตัวเวลาใช้ห้องน้ำ หลังจากนั้นเขาใช้เวลา 10 วัน ในการพยายามแยกชิ้นส่วนร่างของเชโม เขายังทำงานปกติ และในวันที่ถูกจับก็ยังมีแผนจะออกไปเดทกับแฟนสาวอีกด้วย แม้เขาจะก่อเหตุฆาตกรรม แต่เขาก็ไม่ได้หลบหนี เขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูข่าว จึงไม่รู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียของเขา พบว่าข้อความของเขาขัดแย้งกับสิ่งที่เขาพูด โจซองโฮมักจะใช้โซเชียลมีเดียในการบรรยายตัวเองด้วยวิธีถามตอบ เขายังบอกด้วยว่าตัวเองหน้าตาคล้ายกับไอดอลเกาหลี เขากล่าวว่านี่เป็นคดีที่เกิดจากการทะเลาะวิวาท เนื่องจากเชโมดูถูกพ่อแม่ของเขา และจากการที่เชโมดูถูกและสั่งนู่นนี่มานาน วันนั้นเขาจึงระเบิดความโกรธออกมา แต่ความจริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ในเดือนธันวาคมปี 2013 โจซองโฮและแฟนสาวได้เปิดร้านคาเฟ่สัตว์เลี้ยงที่เมืองโอซาน จังหวัดยองกี แต่โชคร้ายที่ไม่นาน พวกเขาก็ประสบกับปัญหาทางการเงิน คาเฟ่จึงปิดตัวลง ในเดือนธันวาคมปี 2014 โชคร้ายยิ่งกว่านั้น คือแฟนสาวของเขาได้หนีไปพร้อมกับเงินก้อนโต และนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา เมื่อวันที่ 2 มกราคม ปี 2016 โจซองโฮทำงานที่โมเตลแห่งหนึ่งในเมืองอินชอน โดยรับผิดชอบที่เคาน์เตอร์และการจัดการ 2 วันต่อมา เขาได้พบกับเชโมที่ทำงานที่นั่นด้วย ทั้งคู่พักอยู่ในหอพักที่นายจ้างจัดให้ และเนื่องจากสถานการณ์ที่คล้ายกันในขณะนั้น พวกเขาจึงกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม 1 เดือนต่อมา ทั้งคู่ถูกไล่ออกจากงานเพราะไม่ตั้งใจทำงาน เมื่อถูกนายจ้างไล่ออก พวกเขาจึงตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องเดี่ยวร่วมกัน ในเขตยอนซู เมืองอินชอน โดยสัญญาเช่าถูกจดในชื่อของเชโม ส่วนโจซองโฮรับผิดชอบจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ในตอนนั้นชเวโมทำงานที่ห้องคาราโอเกะ ส่วนโจซองโฮทำงานเป็นผู้จัดการนักแสดงหนังผู้ใหญ่ที่บริษัทบันเทิง โดยรับผิดชอบการสรรหา และดูแลนักแสดงหญิงที่ปรากฏในช่องแบบพรีเมียม หลังจากที่อยู่ร่วมกัน2 สัปดาห์ ชเวโมได้เสนอข้อตกลงที่น่าตกใจ เขาบอกว่าถ้าโจซองโฮยอมมีความสัมพันธ์กับเขา เขาจะจ่ายค่าตอบแทนให้ ครั้งละ 300,000 วอน หรือประมาณ 8,000 บาท ภายใต้แรงกดดันทางการเงินอย่างหนัก โจซองโฮจึงยอมรับข้อเสนอนี้ในวันที่ 31 มีนาคม ขณะที่พวกเขาดื่มเหล้าด้วยกัน โจซองโฮได้เรียกร้องให้ชเวโมจ่ายค่าตอบแทนที่เขาสัญญาไว้ แต่ชเวโมกลับเลี่ยงคำถามนี้ และบอกว่าเขาไม่มีเงิน 1 เดือนต่อมา ชเวโมก็ตกงาน ทำให้สถานการณ์ทางการเงินยิ่งแย่ลง เมื่อโจซองโฮทวงถามเรื่องค่าตอบแทนอีกครั้ง ชเวโมก็โกรธและหยิบส้อมขึ้นมา ขู่ให้โจซองโฮออกจากอพาร์ตเมนต์ โจซองโฮที่ถูกไล่รู้สึกโมโหมาก ในวันที่ 1 เมษายน เขาจึงซื้ออาวุธมีดขนาด 19 เซนติเมตรมาซ่อนในอพาร์ตเมนต์ พร้อมกับเตรียมอาวุธที่จะใช้ทุบตีไว้ด้วย ขณะเดียวกัน ชเวโมก็เรียกร้องให้โจซองโฮย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาเช่าร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 13 เมษายน เวลา 12:30 น.ขณะที่โจซองโฮเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ ชเวโมที่นอนอยู่บนเตียงได้ลุกขึ้นมาขัดขวางและถามว่าทำไมโจซองโฮยังไม่ย้ายออก โจซองโฮตอบว่าย้ายได้ แต่แกต้องจ่ายค่าตอบแทนที่ค้างไว้ และเงินมัดจำห้องที่ฉันจ่ายไปแล้ว รวมเป็นเงิน 900,000 วอน หรือประมาณ 24,000 บาท ชเวโมตอบด้วยการดูถูก และเยาะเย้ยโจซองโฮ พร้อมกับด่าทอพ่อแม่ของเขา สิ่งนี้ทำให้โจซองโฮควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาจึงหยิบอาวุธทุบตีที่ซ่อนอยู่หลังตู้เย็น มาตีใบหน้าและหน้าอกของชเวโมอย่างแรง จากนั้นเขาก็ลากชเวโมไปที่ห้องน้ำและหยิบมีดที่ซ่อนอยู่ในตู้ มากระหน่ำแทงที่ท้องและหน้าอกของชเวโมหลายครั้ง หลังจากนั้นโจซองโฮใช้เวลา 10 วันในการแยกชิ้นส่วนร่างของชเวโม และเอาอวัยวะภายในออกทั้งหมด วันที่ 14 เมษายน เขาได้นำอวัยวะที่ใหญ่หน่อย ใส่ในถุงขยะแล้วนำไปทิ้ง ส่วนอวัยวะที่เล็กกว่า เขาก็ทิ้งลงชักโครก วันที่ 26 เมษายน เวลา 23:35 น.หลังจากที่แยกร่างของชเวโมเสร็จ เขาได้นำชิ้นส่วนต่างๆใส่ในกระสอบ ต่อมาเวลา 1:47 น.เขาขับรถไปยังเกาะแดบูโดที่เมืองอันซัน และทิ้งช่วงล่างของร่างไว้ที่นั่น จากนั้นเวลา 2 นาฬิกาเขาไปที่ท่าเรือทางเหนือของเกาะแดบูโด และทิ้งช่วงบนของร่าง ก่อนจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์และใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โจซองโฮยอมรับว่าวิธีการของเขานั้นโหดร้าย แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้วางแผนล่วงหน้า โดยอ้างว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน ในการสืบสวนหามูลเหตุชักจูงใจของการก่อเหตุ มีคนสงสัยว่าโจซองโฮอาจจะเป็นเกย์ แต่หลังจากการสืบสวนและการทดสอบทางจิตวิทยา ผลลัพธ์พบว่าเขาไม่ได้เป็นเกย์ การที่เขามีข้อตกลงกับเชโมนั้นก็เพื่อเงินเท่านั้น และเนื่องจากไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่ควรจะได้ จากนั้นก็ถูกเชโมดูถูก โจซองโฮจึงมีความคิดที่จะก่อเหตุฆาตกรรม ตำรวจได้สอบถามคนรอบข้างของโจซองโฮ และได้รับความเห็นที่แตกต่างกันไป เพื่อนบ้านของเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่เป็นมิตรมาก ครูสมัยมัธยมปลายของเขาก็รู้สึกตกใจ เมื่อทราบข่าวการจับกุมและคิดว่าตำรวจจับผิดคน แต่เพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายคนหนึ่ง ให้ข้อมูลที่แตกต่างออกไป โดยบอกว่าโจซองโฮเคยใช้หินทุบขาของแมวจนหัก อดีตเพื่อนร่วมงานของโจซองโฮที่บริษัทบันเทิงให้ข้อมูลที่มีประโยชน์กับตำรวจ โดยบอกว่าประมาณ 3 เดือนก่อนเกิดเหตุ โจซองโฮเคยถามเขาว่ามีวิธีฆ่าคนแบบง่ายๆไหม อดีตเพื่อนร่วมงานอีกคน กล่าวว่าโจซองโฮเป็นคนที่คิดคำนวณเก่ง และจะทำตามแผนของตัวเองให้สำเร็จ นักแสดงหญิงในภาพยนตร์ของช่องพรีเมียม ที่เคยร่วมงานกับโจซองโฮกล่าวว่า เธอรู้สึกว่าแววตาและรอยยิ้มของเขาดูแปลก และสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นโรคจิต ในการพิจารณาคดีเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม โจซองโฮยอมรับว่าเขาได้ลองวิธีการแยกร่างหลายแบบก่อนที่จะเริ่มการแยกร่างจริง แพทย์นิติเวชได้ยืนยันเรื่องนี้ โดยพบว่าบาดแผลบนแขนขวา ปอด และสะโพกของชเวโม แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุได้ทำการทดลองและทดสอบหลายวิธี โจซองโฮอ้างว่าตนมีอาการทางจิต ซึ่งทำให้เขามีพฤติกรรมรุนแรง และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แพทย์นิติเวชได้ทำการทดสอบเครื่องจับเท็จ และการทดสอบทางจิตวิทยา เพื่อยืนยันความจริงของคำกล่าวอ้างนี้ อย่างไรก็ตาม ผลการตรวจสอบทางจิตวิทยา แสดงว่าโจซองโฮไม่มีอาการทางจิตใดๆ เขามีสติปัญญาปกติ และมีความทะนงตัวสูง ใส่ใจรายละเอียดมากเกินไป มองภาพรวมของเรื่องต่างๆได้ยาก และขาดความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ แพทย์นิติเวชเห็นว่านี่เป็นการสะท้อนถึงการขาดความเข้าใจในภาพรวม โจซองโฮก่อเหตุ เพราะชเวโมไม่จ่ายค่าตอบแทน หรือว่าเขามีแรงจูงใจที่ลึกซึ้งกว่านี้ ตำรวจพบว่าในเดือนเมษายนปี 2014 โจซองโฮได้แชร์ใน Facebook ว่าเขามีเป้าหมายที่จะหาเงินล้านวอนภายในไม่กี่ปีข้างหน้า และยังโปรโมทแผนการเงิน และบริการสินเชื่อของตัวเองอย่างกระตือรือร้น ที่จริงแล้ว โจซองโฮไม่เพียงแต่ทำงานในบริษัทบันเทิงเท่านั้น แต่ยังทำงานในบริษัทสินเชื่อ ห้องคาราโอเกะ และบาร์ต่างๆอีกด้วย ตำรวจเห็นว่านี่เป็นคดีทำร้ายร่างกาย ที่มีการวางแผนล่วงหน้า ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน การที่เขาไม่ได้รับค่าตอบแทนที่ควรจะได้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาก่อเหตุนี้ ศาสตราจารย์อีซูจิน จากมหาวิทยาลัยคยองกี ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาอาชญากรรมเห็นว่า โจซองโฮอาจมีภาวะปัญญาอ่อนในระดับต่ำ และมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ยากจะอธิบาย ด้วยทฤษฎีจิตวิทยามาตรฐาน ความคิดของโจซองโฮไม่มีเหตุผล เช่นเขาคิดว่าถ้าชเวโมไม่อยู่ เขาจะสามารถอยู่ในอพาร์ตเมนต์นั้นได้ เป็นต้น อัยการต้องการให้เขาถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ในการพิจารณาคดีครั้งแรก ที่ศาลเขตโซลเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2016 โจซองโฮถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต หลังจากนั้นในวันที่ 30 เมษายน ปี 2017 ศาลอุทธรณ์โซลลดโทษให้เหลือ 27 ปี และเนื่องจากโจซองโฮไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อ คาดว่าเขาจะถูกปล่อยตัวในเดือนพฤษภาคมปี 43 ซึ่งขณะนั้นเขาจะมีอายุ 57 ปี น่าเสียดายที่กระบวนการนี้ ข้อมูลส่วนตัวของแฟนเก่า และครอบครัวของโจซองโฮถูกเปิดเผยทำให้เกิดเหยื่อที่ไม่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในเกาหลี เมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของอาชญากร ผู้คนมักจะเริ่มติดตามบัญชีโซเชียลมีเดียของพวกเขา รวมถึงครอบครัว เพื่อน และคนรู้จักของเขา แม้แต่การตำหนิผู้ที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อสังคมจะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่การเกลียดชังบุคคลอื่น เพียงเพราะมีความสัมพันธ์กับอาชญากร ถือเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มที่ไม่จำเป็น มาตรา 13 ของรัฐธรรมนูญเกาหลีระบุว่า พลเมืองทุกคนไม่ควรถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เนื่องจากการกระทำของญาติ โจซองโฮก่ออาชญากรรมขึ้นด้วยการกระทำส่วนตัวของเขา ซึ่งไม่ควรส่งผลกระทบต่อครอบครัว และคนใกล้ชิดของเขา เมื่อคดีของโจซองโฮสิ้นสุดลง เราไม่ได้เพียงปิดฉากเรื่องราวอันน่าสลด แต่ยังเปิดประตูสู่การพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ถึงกฎหมายและจริยธรรมในสังคม คดีนี้เตือนเราว่า ทุกคนมีคุณค่า ความยุติธรรมและความเห็นอกเห็นใจ ควรมาควบคู่กัน ในการแสวงหาความยุติธรรมทางกฎหมาย เราควรคุ้มครองสิทธิของผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง พวกเขาไม่ควรถูกโยงเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน และระวังอย่าให้ตัวเราหลงเชื่อคนที่ดูไม่มีพิษมีภัย เพียงเพราะหน้าตาของพวกเขาสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เชิญพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ